สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Yanisa พงศพัง เลขที่ 20 วันนี้จะมานำเสนองานเรื่องความรักแบบผู้ใหญ่ค่ะ เท้าความถึงความรักในแบบคู่รัก สิ่งที่คนมักประสบเจอก็คือความรักแบบ puppy love ที่จะเป็นความรักแบบวัยใสที่ต้องเห็นแล้วหัวใจเต้น แต่สำหรับความรักแบบผู้ใหญ่ มักเป็นอะไรมากกว่านั้น และยังมีความซับซ้อนจะนำเอาชีวิตในด้านต่างๆเข้ามารวมกัน มีทั้งหมด 7 ด้านดังนี้ สำหรับความรักแบบผู้ใหญ่ สิ่งแรกที่จะต้องเกี่ยวพันกันเลยนั่นก็คือ ครอบครัวของทั้งสองฝ่าย การที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ต้องการให้ครอบครัวทั้งสองฝ่ายรับรู้ก่อน ไปมาหาสู่กัน ต้องกลมเกลียวกับครอบครัวทั้งสองฝ่ายให้ได้ 2. ด้านเพื่อนหรือทางสังคม แน่นอนว่าความรักแบบผู้ใหญ่ไม่ใช่การคบกันแค่สองคนเท่านั้น ซึ่งทั้งสองฝ่ายเป็นแฟนกันก็จำเป็นที่ต้องรู้จักคนรอบข้างไปด้วย เพราะว่าจะได้มีมิตรภาพที่ดีระหว่างกัน และสามารถให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ 3. ด้านอาชีพและการงาน การมีอาชีพและการงานในจุดนี้ควรมีกันทั้งสองฝ่าย และทำข้อตกลงกันให้เป็นที่เรียบร้อย เพราะต้องบอกว่าการมีงานอาชีพเป็นส่วนผสมสำคัญที่จะทำให้ชีวิตได้ก้าวหน้าต่อไป 4. ด้านการเงิน คู่รักที่คบกันใหม่ๆ อาจจะคิดว่าเงินนั้นไม่สำคัญและมองข้าม ซึ่งความคิดนั้นเป็นความคิดที่ผิด เพราะเงินนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในทุกการใช้ชีวิต ดังนั้นหากไม่มีการพูดคุยกันให้ชัดเจน รับรองว่าความรักจะพังอย่างแน่นอน 5. ด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพนี้ก็สำคัญ ซึ่งสุขภาพในที่นี้หมายถึงกายและใจ ถ้าหากความรักแบบผู้ใหญ่ ก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คอยห่วงใยซึ่งกันและกัน และคอยดูแลสุขภาพซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะว่าได้มีร่างกายที่แข็งแรง และมีจิตใจที่พร้อมผ่าอุปสรรคทุกอย่าง ด้านความสัมพันธ์ ความรักที่แท้จริงแล้วอาจจะไม่ใช่การให้กันและกันหรือการเติมเต็มกันและกัน แต่มันเป็นความรักที่เป็นความรักแบบเต็มๆ และดีในทุกๆด้าน แล้วมารวมกันเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ 7. ด้านอนาคต ในส่วนสุดท้ายนั้นก็คืออนาคตที่ทั้งสองคนควรมีภาพไว้ในใจว่าอยากให้เป็นแบบไหน และอยากให้มีไปทิศทางใด นี่อาจจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในเรื่องความรัก ให้คนทั้งสองคนต่างพยายามปรับจูนกัน เพื่อหาตรงกลางก่อนจะเดินทางเข้าสู่ไปยังอนาคตพร้อมๆกัน ทั้ง 7 ด้านคือ ด้านที่สามารถเห็นได้ในทุกคู่รักแบบผู้ใหญ่ ที่จะต้องมีความก้าวหน้า มีความพัฒนา มีความผูกพัน มีความรักที่ล้วนเป็นพลังงานดีๆ และเป็นในแง่มุมบวกทุกอย่าง จะไม่ใช่การคบหาด้วยการใช้อารมณ์หรือใช้ใจเพียงอย่างเดียว